ลมแรงมาก แค่นี้ ลม ค่ะ แซ่บหลาย ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก ลม ก็ยังไม่ทานข้าวทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแซ่บหลายจ้ะ <laughs> ทานปลาส้มกันค่ะ กินข้าวนอกบ้านค่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อนๆ อร่อยมาก แขกไม่ได้รับเชิญเยอะมาก ตัวใหญ่ๆเลย อาจจะเสียงดังสักหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าข้างบ้านเขา ก่อกำแพงค่ะเนาะก่อกำแพงค่ะ เราอยู่ในชุมชนนะเพื่อนๆ ป่นเห็ดฟางเป็นอะไรที่อร่อยมากเพื่อนๆเอามาย่าง ย่างทุกอย่างเลยแม้กระทั่งพริกเนาะค่ะเพื่อนพริกสด อร่อยค่ะเนาะ ไม่ได้ทำเองค่ะซื้อแต่อันนี้ทำเองค่ะเพื่อนๆทำเองค่ะ ป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อย ค่ะ แซ่บหลาย อร่อยมาก แขกไม่ได้รับเชิญเยอะมาก นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก ลมแรงมาก แค่นี้ สวัสดีค่ะกินข้าวกันค่ะป่นเห็ดฟางป่นเสร็จก็กินเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทอดปลาส้มปลาส้มปลาตะเพียน ลม กินข้าว ป่นเห็ดฟางเป็นอะไรที่อร่อยมากเพื่อนๆเอามาย่าง ย่างทุกอย่างหรือแม้กระทั่งพริกเนาะค่ะเพื่อนพริกสด อร่อยค่ะ ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก เนาะ ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ลมแรงมาก แค่นี้ ลม กินข้าวนอกบ้านค่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อน ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก ป่นเห็ดฟางเป็นอะไรที่อร่อยมากเพื่อนๆเอามาย่าง ย่างทุกอย่างหรือแม้กระทั่งพริกเนาะค่ะเพื่อนพริกสด อร่อยค่ะ ก็ยังไม่ทานข้าวทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแซ่บหลายจ้ะ <laughs> ทานปลาส้มกันค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยอืม กินข้าวนอกบ้านค่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อน กินข้าวนอกบ้านค่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อน ลม ลมลมแรงมาก แค่นี้ อืม ลมแรงมาก แค่นี้เนาะ ไม่ได้ทำเองค่ะซื้อแต่อันนี้ทำเองค่ะเพื่อนๆทำเองค่ะ ป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อยตัวใหญ่เลยอืม ค่ะ แซ่บหลาย ป่นเห็ดฟางเป็นอะไรที่อร่อยมากเพื่อนๆเอามาย่าง ย่างทุกอย่างหรือแม้กระทั่งพริกเนาะค่ะเพื่อนพริกสด อร่อยค่ะเนาะ ไม่ได้ทำเองค่ะซื้อแต่อันนี้ทำเองค่ะเพื่อนๆทำเองค่ะ ป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อย ลม ลมเนาะธรรมดาเนาะค่ะเนาะ อืม ลมค่ะลมมากมากลมแรงมาก เนาะ ไม่ได้ทำเองค่ะซื้อแต่อันนี้ทำเองค่ะเพื่อนๆทำเองค่ะ ป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อย กินข้าวนอกบ้านค่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อนๆนี่ก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ กินข้าว ลมแรงมาก แค่นี้ลมแรงมาก แค่นี้ ตัวใหญ่เลย อืม